เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม แบบ
เธออย่าทำให้เราหัวเราะสิ
เมื่อวันที่ <laughs> เธอเข้าใจไหมมันยิ้มอยู่มันยิ้ม
อาแปะมากอ่ะ ไอแปะเอ้ย
เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมปี 1997 นะครับ <laughs> เธออยากหัวเราะ เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
อย่า อย่าหัวเราะ
เธอก็อย่ายิ้มดิ เอาใหม่
เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมปี 1997 นะครับ ที่
โอเค เดี๋ยวนะหนึ่งนะ เดี๋ยวเขานับหนึ่งสอง
<laughs> แล้วเธอจะหัวเราะก็ต้องไป
ไม่ใช่ เธอทำให้เราหัวเราะไง เอาใหม่นะ เออ เนี่ย
เฮ้ย
เธอก็อย่ายิ้ม